คือผมมันผ่านความตายเลยได้มาคือผ่านความตายมาแล้ว
อืม
คือตอนนั้นผมคิดผมตายแน่นอนพอตอนลงก่อนนะ
อืมโอ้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 
ผมคิดว่าผมผม ผมคิดว่าตายแน่นอน
โอ้ ยืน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 
เรียนรู้
นั่ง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 
คือดีใจอะแต่ว่าเพราะว่า
นั่งนั่ง
ถ้าไม่ได้ทุกเพศจะลำบาก
อืม ครับสวัสดีนะครับแฟนเพจ FC ผู้ใหญ่ตานนะครับก็มีเรื่องเล่าให้ฟังกับวันนี้พอดีผมกลับมาจากกรุงเทพแหลกเมื่อวันศุกร์นะครับและก็ได้ทำการ test เอ ที เค ตัวเองเรียบร้อยแล้วขึ้นหนึ่งขีดก็คือไม่ติดเชื้อนะครับ และก็วันนี้นี่มีครอบครัวของผู้ที่ผมเคยให้การช่วยเหลือในการเดินทางมารักษาตัวเนื่องจากติดเชื้อเนี่ยติดตรัง คือได้เล่าเรื่องนี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเพราะว่าการได้ช่วยเหลือคนอื่นสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเป็นหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถ้าเราในอยู่ในฐานะที่สามารถจะช่วยเหลืออะไรได้ก็อยากจะทำนะครับครอบครัวนี้คือครอบครัวของนามสกุลชัยศิริกับครอบครัวของนามสกุลนิลพันธ์นะครับเป็นซ่องสามีภรรยาวันนี้นี่มาพร้อมกับผอพร้อมกับฟังของบ้านแม่ยายด้วยมากันหลายคนมากนะครับครอบครัวนี้นี่เขาอยู่กันที่ตำบลบ้านนาอำเภอปะเลียนกับคนดังบ้านเรานี่แหละครับเรื่องของเรื่องก็คือย้อนกลับไปแหลกประมาณปลายปลายเดือนกรกฎานะครับก็มีเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องของคนเด็กเป็นหัวหน้าครอบครัวนี้ชื่อคุณอธิชาตินะครับนามสกุลชัยศิริได้ติดต่อผ่านเพจ FC ผู้ใหญ่ตานมาว่ามีคนติดเชื้อที่กรุงเทพอยู่ที่ห้วยขวางบ้านนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมดนั้นหกคนหกคนคือมีพ่อมีแม่มีลูกสามคนซึ่งยังเล็กและก็มีหลานสาวคนหนึ่งนะครับเป็นหกคนก็เริ่มติดเชื้อแล้วพอนี่ก็เริ่มอาการไม่ดีนะครับผมก็ได้โทรศัพท์กลับไปเมื่อได้พูดคุยโทรศัพท์กันงานช่วงที่กำลังประสานงานทางสสจตรังอยู่นี่ครับเขาก็ยินดีที่จะรับแต่ว่าเรื่องรถเนี่ยก็ยังไม่ได้จัดเป็นที่เรียบร้อยตอนนั้นแม่ของเด็กนี่ครับก็ได้โทรกลับมาบอกว่าตอนนี้ลูกก็ตัวร้อนมาและก็ใจไม่ดีเพราะว่ากรุงเทพตอนนั้นไม่มีเตียงเลยรักษานะครับไม่รู้จะทำปลือดีตัวพอเขาเองก็อาการไม่ค่อยดีนะครับผมก็ตัดสินใจติดต่อรถพยาบาลของโรงพยาบาลตรังรวมแผนนะครับตีรถขึ้นไปรับเลยก็ได้รับลงมาทั้งหมดหกชีวิตแต่ผมก็โพสต์ลง FC ผู้ใหญ่ตานคนบ้านเราไปนะครับตอนนั้นเขาก็ขอบคุณแหละครับมีคนได้รู้จักทางครอบครัวบ้านนี้ก็คือคุณอธิชาชัยศิริหลายคนก็โทรมาขอบคุณมั่งส่งไลน์ส่งข้อความมาผมก็ เรียกได้ว่าถือว่าเป็น หน้าที่ของเพื่อนมนุษย์ที่ต้องช่วยเหลือกันและยิ่งเป็นซ่อซ่อจังหวัดตรังนี่ครับเราทำอะไรได้เราก็อยากทำให้ดีที่สุดได้ช่วยคนให้กลับมารักษาที่บ้านกันสบายใจไปแล้วแต่วันนี้ที่เขามานี่ครับมากันหลายคนมาแล้วก็น่ารักมาก็คือเอาของมารวมบริจาคด้วยนะครับเป็นน้ำดื่มเป็นพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปได้ทำนองปนี้ครับจะได้ช่วยคนอื่นต่อไปแต่ประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังผมนี่ถามว่าติดเชื้อจากไหนปรากฏว่าในการติดเชื้อของเขานี่ครับเขาทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทแล้ววันที่เกิดเหตุนี่ก็คือใส่แม่ซ่องชันนะครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนที่ก็มีลูกน้องเข้ามาในห้องซึ่งเป็นห้องแอร์ก็ใส่หน้ากากเหมือนกันก็ได้คุยกันไม่น่าเน็ตว่าสักไม่กี่นาทีนะครับแต่พอกลับไปบ้านแล้วทราบว่าลูกน้องติดเชื้อเนี่ยตัวเองก็เริ่มระแวงว่าจะติดด้วยก็ไปตรวจก็ปรากฏว่าพบว่ามีอาการ
ตัวนู้นมีอาการ
ก็จะมีค่ายค่ะพาเข้าพาเข้าไปโรง
อ๋อ เขาคลายก่อน
กับแฟน
พยาบาลนึกว่าเจาะเลือดอ่ะหมอบอกว่าเชื้อนั้นน่าจะติดโควิดซึ่งหน่วยนั้นเจาะเลือดกับเอ็กซเรย์ปอดที่โรงพยาบาลก่อนแต่ว่า หมอก็ค่ะไม่ให้ไม่ได้ให้นอนอ่ะ
ผมมันมาเอ่อฟังแล้วผมกังวลตอนเดี๋ยวบอกว่าลูกค่ายนี่
ค่ะ
ครับ
ถึงอย่างนี้ถ้าเราล่อรถต่างนี้มันไม่นี่ครับผม
ตอนนั้นโลกายมั้ง
เรียกรถกล้องตั้งรวมแผล
ครับ โอ้
หมอเขาก็ดีนะเขาก็จัด
ครับ
ค่ะ
เลย
แต่ก็ก็เสื้อรถเร็วมา
อืม
แต่
เร็วเร็วเร็ว
ครับเรื่องเราขอบคุณคุณชาติมาที่ ช่วยเหลือกำลังครอบครัวผม
<laughs> ต้องช่วยเลย
คือ ผมมันผ่านความตายเลยได้มาคือผ่านความตายมาแล้ว
อืม
คือตอนนั้นผมคิดผมตายอย่างนั้นพอตอนลงพอนั้น
อืมโอ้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 
ผมคิดว่าผมผม ผมคิดว่าตายแน่นอน
โอ้โอ้อย่าอย่าอย่า ยืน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  อย่า
เกินโดย
นั่ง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 
ไม่ดีใจอ่ะแต่ว่าบอกว่า
นั่งนั่ง
ถ้าไม่ได้ถูกเพศเนี่ยจะลำบาก
อืม
เออไม่กันลูกก็ คือคนนี้นะคะมีค่ายที่งานร้านร้านเช้าอะค่ะ มีค่ายซึ่งคนนู้นคือโรงพยาบาลก็ก็ไม่
อืม
ไม่ได้ดูแลอ่ะทางด้านที่โรงพยาบาลนั่นอ่ะหน่วยข้าวประจำเลย
อืม ครับ
อืมพอพอเป็นโรคแบบนี้คือก็ว่า ขีดออก
ครับ
ไปเลย พอวันนั้นน่ะถ้า ถ้ามีประกัน ในวงเงินแต่ว่าต่อคนนะ อาเซน
โอ้
เขาก็จะรับอยู่
โอ
แต่ว่าวัน้นั้นอ่ะวงเงินประกันอ่ะ
ไม่ถึง
มันไม่ค่ะหนูมีแก่คนละสองแสน
พระรามเก้าใช่ไหม
ค่ะ
ถึงพอผม <coughs> เห็นว่าเด็กค่ายเนาะเราก็ใจไม่ดีเราก็มีลูกนี่
ครับ
ตอนลูกค่ายว่าเรานอนไม่ใช่ละ
เด็กๆพี่
แล้ว พูดคุยกันกันช่วยกันไปยังที่สาบนะครับ แต่ประเด็นสำคัญนี่คือเขาบอกว่า เขากลับมาถึงเด็ดตรังนี่ครับอาการก็สุดเลย ก็คือเชื้อลงปอด มีอาการหอบหายใจแล้วก็ คือเพลียมากๆเลยครับ ในการรักษานี่ก็ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เลยตอนนั้น
แค่วันเดียวแค่วันเดียวมันลงไปตอนนี้เลย
โอ้ป่าหน้ามันกินกาม มันกินกามเนื้อด้วยลูก
มันถึงเนี่ยพอเลือดพอมันปั๊บเลือดมันค่อนเลือดมันนืดอะ มันนืดทีนี้หมอก็ฉีดยาฆ่าหน้าท้องเพื่อ
พอเลือดนืดด้วยเนาะ
กับเดี๋ยวมันจะนืดเพราะว่าออกซิเจนมันต่ำไง นี่ก็ฉีดยาฆ่าหน้าท้องเพื่อละลายริ่มเลือดให้เลือดไหลดีแล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อยาทางรอดเลย
อ๋อมันมัน อืม สำหรับภรรยาเขาซึ่งฉีดวัคซีนแล้วครับลูกนี่ก็ไม่ได้มีอาการหนักขนาดนั้นนะครับ ตัวเขานี่เล่าให้ฟังว่า แม้ว่าให้กลับจากโรงพยาบาลมาแล้วแต่ว่าโรคนี้ที่ลงไปในปอดนี่ครับมันทำให้เขานี่หายใจไม่เต็มปอด ที่สำคัญก็คือทำให้กล้ามเนื้อร่างกายนี่อ่อนแรงไปด้วยซึ่งเขารู้เลยครับว่าร่างกายกลับมาเนี่ยไม่เหมือนเดิม เขาบอกผมคำหนึ่งบอกว่าที่ผมช่วยเขาวันนั้นเนี่ย เมื่อช่วยชีวิตเขาก็คือทำให้ผ่านความตายมาได้ เขาคิดว่าถ้ากลับมาช้ากว่านั้นรักษาไม่ทันเนี่ย น่าจะอยากที่จะฟื้นคืนกลับมาได้นะครับคือตัวผมเองนี่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า ประสบการณ์ที่เขาแลกเปลี่ยนมาเนี่ยมันมีข้อคิดก็คือหนึ่ง โรคโควิดนี่ครับติดได้ง่ายมากเชื้อที่ติดมีความรุนแรงรวดเร็วสองก็คือว่าหลังจากติดเชื้อโควิดไปแล้วเนี่ยในช่วงที่ยังไม่ได้ตรวจหรือยังไม่แสดงผลเนี่ยก็จะสามารถติดต่อกับคนรอบข้างเราก็คือโดยเฉพาะในครอบครัวเราเนี่ยครับได้เร็วมากๆเลยครับอันนี้คือเป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากๆอันที่สามก็คือว่าการฉีดวัคซีนช่วยได้จริงแม้ว่าไม่ได้ทำให้ถึงกับไม่ติดแต่เมื่อติดแล้วเนี่ยจะมีอาการของความรุนแรงน้อยลงเหมือนอย่างที่เขาวิจัยไว้จริงๆนะครับและก็สี่ก็คือการรับการรักษาโดยเร็วก็จะลดความรุนแรงของโรคได้นะครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่เขามาหาผมวันนี้นี่ก็เรียกได้ว่าเขาอยากเล่าแล้วก็เขียนแชร์ในเพจก็ด้วยเพื่อที่จะเป็นประสบการณ์เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับคนอื่นๆต่อไปนะครับเรื่องโควิดนี้ยังไม่จบแล้วครับเพราะว่าประสบการณ์ของครอบครัวชัยศิรินิลพันธ์ครั้งนี้เนี่ยเล่าให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆนะครับก็วันนี้นอกเหนือจากครอบครัวอธิชาติแล้วก็มีครอบครัวของคนถาสบาวังวิเศษนะครับอยู่นครปฐมผมกับประสานงานให้กลับมาด้วยก็ฝากกระชาวขอบคุณมากับท่านผู้ใหญ่กิมนะครับคนอื่นๆนี่ไม่เป็นไรนะครับเรื่องขอบคุณนี่ผมคิดว่าเราอาจจะส่งข้อความกันก็ได้หรือโทรคุยกันก็ได้ผมคิดว่าแต่ผมได้ช่วยไปก็ถือว่าเป็นความรู้สึกเป็นความสุขใจของผมผมเข้าใจดีคนมีลูกคนเจ็บป่วยคนที่ไม่รู้ทำปลือดีในการรักษานี่ครับมันเป็นความทุกข์ขนาดไหนเพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำได้ผมสามารถช่วยเหลือได้ผมทำเต็มที่นะครับแต่ถือโอกาสนี้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าเป็นประสบการณ์ครับสวัสดีนะครับ